เร็ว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 ไปไป น้อง ปล่อยงอกไปเลี้ยงกระเสาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เร็วไปเร็ว เฮ้ยอากาศหนาวหนาวไปลูกไปไปไป เร็ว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 เข้าไปแล้วคุณ ไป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 เร็วเร็ว ไปลูกไปไปเร็ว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  ไปไปไปกิน ยำแรงเอาลูกกลับมาบ้านน้ำเด้อ ยำแรงเอาลูกเอาต่อมาน้ำอย่าถิ่มลูกเด้อลูกเด้อ โอ้ยอากาศหนาวหนาวพี่น้องเอ้ย อากาศหนาวมาก ประจำวันของป้าดาเนาะพี่น้องเนาะ ปล่อยเป็นที่ราคาเขาก็ไปน้ำทงหมดหมดแรงเขาก็กลับมาทีเดียวเนาะค่ะเนาะ มาหอดบ้านเขาก็ขอคอกไผคอกมัน เอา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  มีความสุขเนาะค่ะพี่น้อง อยู่บ้านนอกของหน้าเฮา โอ้ยอากาศเย็น ปล่อยออกมาปล่อยออกมาตุกติก เอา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  ดื้อครับ <laughs> เอา อยู่ในคอกมันบ่มีโอกาสได้ชนกันอยู่คนละคอก ไปลูกไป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 หากินยาเร็ว แดดกำลังที่ออกแล้วค่ะพี่น้องยามเช้า แต่อากาศเย็น เสียงนกเสียงกา มาชมบรรยากาศนะคะเนาะ ยามเช้า เอายังบ่เลิกชนกันอีก ไมกี้ ไมกี้เอ้ย ไมกี้น้อย ไมกี้น้อย ลาไปกินหญ้าเด้อลูกเด้อ กินหญ้าเด้อ อย่าถิ่มหมู่เด้อ ไปนำหมู่เด้อ ยามแลงกลับมาบ้านนำหมู่เด้อลูกเด้อ เฮ้ย หนาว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  หนาวจนขนฟูหมด หนาวจนขนฟูหมดเลย เนี่ยนะพี่น้อง หนาวจนขนฟูหมดเลย เอา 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 โอ้ย พอแล้ว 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 ไป ไป หากินหญ้าลูกหลานเด้อ กินหญ้าเด้อ ไป กินหญ้านำหมู่เด้อ ไป ค่ะพี่น้อง มาพามาชมตรงไฮ่ตรงนาเนาะค่ะเนาะ ของหนึ่งกำลังปล่อยออก เอา ไป ไป ไปกินหญ้า ไปกินหญ้า กินหญ้าเด้อ น้ำอ้อย มาแม่ลูกไปกินหยังอยู่หั่น มา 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 เร็วเร็ว เร็ว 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 จ้ะพี่น้อง ป้าดาก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะเด้อ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ป้าดานี่เด้อค่ะพี่น้อง วันนี้อากาศหนาวหนาวค่ะ อ้าว สวัสดีจ้าก็ลูก สวัสดีจ้า <laughs> อย่ามาเรียกกล้อง ค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง